การแข่งว่ายน้ำของพี่เบมครั้งที่ 15 แล้วนะ นี่เรามาแข่ง การแข่งขันว่ายน้ำนครปฐมสวิมมิ่งครับ นี่เป็นเหรียญพญานาคเลยนะถ้วยก็เป็นถ้วยพญานาคนะครับที่เบมอยากมาได้นะ
Bm and Porsche.
สวัสดีครับพี่เบมวันนี้เรามาทำอะไรนะครับ
มาแข่งว่ายน้ำครับ
แข่งว่ายน้ำอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นการแข่งว่ายน้ำของพี่เบมครั้งที่ 15 แล้วนะ นี่เรามาแข่ง การแข่งขันว่ายน้ำนครปฐมสวิมมิ่งคัพ ครั้งที่2นะ นี่เรามาแข่งที่นครปฐมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้พี่เบมไปรายงานตัววันนี้พี่เบมแข่งทั้งหมด6รายการนะรายการแรกเป็นฟรีสไตล์25 เมตรนะครับวันนี้แข่งสาย25นะโอเคไปเดี๋ยวไปรายงานตัวก่อนครับ พี่เบมลงแล้วครับฟรี25ลู่5นะ
ชุดที่ 4 นะคะ ลูกที่ 1ธีรวิทย์นะคะ สาธิตมสวประสานมิตรลูกที่ 2 ทีนานะคะ สุคนธีรวิทย์ลูกที่ 3 บริพัฒน์นะคะ ชมรมว่ายน้ำนาพัทลุงลูกที่ 4 กิจจานนท์นะคะ โรงเรียนเซนต์โยเซฟยานาวาค่ะ
ที่ 1
และลูกที่ 5 ธีรพรสุคนธีรวิทย์ค่ะ
1693นี่พี่เบมมารับเหรียญนะครับฟรี25นะ นี่เป็นเหรียญพญานาคเลยนะถ้วยก็เป็นถ้วยพญานาคนะครับที่เบมอยากมาได้นะแต่ไม่รู้จะได้เปล่านะตะกี้ทำเวลาไม่ค่อยดีนะครับฟรี25แต่ถ้วยเขายังไม่เอามาตั้งโชว์เลยตรงนี้ไม่ได้แจกเหรียญ เดี๋ยวรายการต่อไปพี่เบมกรรเชียง25นะครับทำให้ดีนะ โอเคไปครับ พี่เบมลงแล้วครับฟรีกรรเชียง25นะ ลู่4นะครับ
ชุดที่ 5 ค่ะ รุ่นที่ 1 พัชราจากทีมชารุ่นที่ 2 ธัญภาจากสาธิตมสวประสานมิตร รุ่นที่ 3 นนทนันจาก My House Swimming รุ่นที่ 4 วุฒิกรจากมหิดลศาลายา และรุ่นที่ 5 ค่ะ นนทพัฒน์จากทีม 3 อ่าวจูเนียร์
ทีมที่1 20.77พี่เบมมาลงรายการต่อไปครับผีเสื้อ25 เมตรลู่3
ชุดที่ 5 ค่ะ รุ่นที่ 1 ชยานนท์อัสสัมชัญระยอง รุ่นที่ 2 จิราพรสุคนธีรวิทย์รุ่นที่ 3 ธีรพัฒน์ชมรมว่ายน้ำเซอร์ฟริน รุ่นที่ 4 ธีรวุฒิสาธิตมสวประสานมิตร และรุ่นที่ 5 พัชระจากบีชาค่ะ
ใช้เวลาเยอะเลย 21.45 เลยพี่เบนมาลงรายการต่อไปครับกบ 25 เมตรลู่1นะ
ชุดที่ 4 ลูกที่ 1 จิราพรจากสุคนธีรวิทย์ลูกที่ 2 พัชราจากดีช้าลูกที่ 3 ภารุเดชจากสวนดุสิตลูกที่ 4 ชยานนท์จากอัสสัมชัญระยองและลูกที่ 5 จิรายุจากสโมสรว่ายน้ำบางบัวทอง
อ๋อ 22.36 นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เบมมาลงทะเบียนรายการที่5แล้วนะเป็นฟรีสไตล์50 เมตรนะครับ พี่เบมวันนี้ทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเลยนะ อาจจะเป็นเพราะล้าครับแข่งบ่อยเกินไปเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องเว้นการแข่งลงไปแล้วเพราะเวลาบวกไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวไปลงทะเบียนฟรี50 เมตรก่อนครับไป พี่เบมลงแล้วครับฟรี50ลู่3นะ
ชุดที่ 5 นะคะ นักกีฬายกมือตามรายชื่อนะคะ ลูกที่ 1 พัชระจากดีช้าค่ะ ลูกที่ 2 วัธิกรนะคะ จากมหิดลศาลายา ลูกที่ 3 สุภวิทย์จากสารศาสตร์พิทยาค่ะ ลูกที่ 4 นนทนันท์นะคะ
พี่เบม
จากไมเฮาส์สวิมมิ่งค่ะ
3620นะ
ลูกที่ 5
มาเดี๋ยวพี่เบมตอนนี้จะมาลงทะเบียนรายการสุดท้ายนะกบ50 เมตรนะครับ ใช่พี่เบมคะแนนน่าจะไม่ถึงที่จะได้ถ้วยตรงนี้นะถ้วยสวยนะเข้าไปดูหน่อย ถ้วยพญานาคอ่ะ นี่ ถ้วยสวยมากเลยคะแนนพี่เบมน่าจะไม่ทันไม่ถึง เขาแจกรุ่นอายุรุ่นละ6ถ้วยเอง พี่เบมน่าจะอยู่คะแนนประมาณที่7ที่8เลยอะ
รายการที่ 207 รายงานตัวด้วยค่ะ
แต่ได้ไม่เป็นไรทำเต็มที่ เราสงสัยล้าเยอะไปหน่อยไปลงทะเบียนแล้วลูก
ที่ 207 มารายงานตัวด้วยค่ะ
พี่เบมลงแล้วครับกบ50 เมตรลู่2นะ
ชุดที่ 6 ค่ะ ภัทรภูมิจากชมรมว่ายน้ำชูสวิมค่ะ ลูกที่ 2 ทีพลาจากทีมอิสระ 6 ค่ะ ลูกที่ 3 ณเดชน์จากสโมสรว่ายน้ำกรุงเทพคริสเตียน ลูกที่ 4 ไทยทาจากเพชรเกษม 3 และลูกที่ 5 สุภวิทย์จากสารศาสตร์พิทยาค่ะ
มาแล้วเนาะ4922นะนี่วันนี้พี่เบมก็แข่งครบทั้งหมด6รายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แม่เสียดายนะยังอุตส่าห์ติดเหรียญสีเงินมาอีกอันนึงเกือบจะได้6เหรียญทองแล้ว ช่วยก็ไม่ได้เสียดายมากเลยครับ <laughs> คะแนนพี่เบมอยู่ประมาณที่8ที่9เลยนะ
ใช่แต่แบบให้แค่6ถ้วยไง
เขาให้แค่6ถ้วยโอเคไม่เป็นไรครั้งหน้าเราต้องเอาให้ได้นะเราต้องกลับไปซ้อมอีกอย่างพี่เบมแข่งเยอะไปด้วยช่วงเนี้ย
ช่วงนี้แข่งเยอะไง
แล้วก็ซ้อมหนักด้วย
ล้าป่วยด้วยนะนี่ป่วยมา3
อาจจะล้า
วันแล้วนะ
<laughs> เป็นหวัดโอเค
ป่วย
งั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวกลับไปพักผ่อนกันก่อนแล้วกันนะครับยังไงคลิปนี้พวกเราขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BM and Porsche นี้นะครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย